สวัสดีครับพบกับผมนันทวัฒน์หอสกุลไทยครับ
และปอพิชยาภาธรรมประสิทธิ์ค่ะ
วันนี้นะครับเราทั้งสองคนก็จะพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับ
ใช่แล้วค่ะ และเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาที่จอดรถ หรือว่าหลีกเลี่ยงในการเจอผู้คนที่แออัดนะคะ วันนี้เราได้หยิบยกงาน motorshow มาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นั่นก็คือเมกะบางนานั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะ ข้อเสนอสิทธิพิเศษเราก็มอบให้เช่นเดียวกันเหมือนกับงาน motorshow อีกด้วยค่ะ วันนี้ปอและพี่นันนะคะ จะพาทุกท่านมาดูที่บูธ BMW ของเรากันดีกว่านะคะ ว่าเราได้นำรถรุ่นไหนกันมาบ้างค่ะ
ครับเท่าที่พี่สังเกตดูเนี่ยเราเอาเข้ามาหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับจะมีรุ่นไหนบ้างครับน้องปอ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมีในเรื่องของตระกูล X ค่ะ รุ่นแรกเลยที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือ เอ็กซ์ ห้า X Drive สี่สิบห้า อี เอ็ม Sport นะคะ หรือว่าใครที่บอกว่ากำลังมองหา เอ็กซ์ หนึ่ง อยู่วันนี้เราก็มาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันนะคะ นั่นก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง S Drive ยี่สิบ ดี เอ็ม Sport อีกด้วยค่ะ
ในตระกูล X Series แล้วเนี่ยยังไม่พอเรายังมีซีดานอีกสองรุ่นนั่นก็คือ
ค่ะ นั่นก็คือ Series ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport ค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ สามสามศูนย์ แอล ไอ เอ็ม Sport นั่นเองค่ะพี่นัน
ครับผมและแคมเปญดีๆของเราในงานนี้ก็เช่นเดียวกับงาน motorshow นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เรายังมีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ถึง หกสิบ งวดนะครับเรายังมีประกันภัยชั้นหนึ่งมอบให้สูงสุดถึง สาม ปีและที่สำคัญครับสำหรับ
ค่ะ
BMW เอ็กซ์ หนึ่ง นั้นเรามี บี เอส ไอ Upgrade ให้ถึง
ค่ะ
สิบ ปีเลยทีเดียวครับ
โอ้ นะคะ ถือว่าเรียกได้ว่าเป็นข้อเสนอที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้อีกด้วย
และที่สำคัญนะครับในบูธของเราในครั้งนี้เรายังมีรถยนต์ BMW Premium Selection อีกสองคัน
ค่ะ ใช่แล้ว
จอดอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะฝากให้น้องปอช่วยพาไปดูหน่อยว่ามีรุ่นไหนบ้าง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวตามปอไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะ ปอก็อยู่กันที่โซน BMW Premium Selection นั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่แอนนะคะ
ค่ะ
ให้พี่แอนแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขาย BMW Premium Selection ค่ะ สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่แอนได้นำรถยนต์มาถึง สอง รุ่นด้วยกัน รวมไปถึงสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นดีๆมาให้กับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยดีกว่าสำหรับคันนี้
อ่า คันนี้นะคะ เป็น BMW สามสองศูนย์ ดี Celebration ค่ะ
ค่ะ และสำหรับรุ่นนี้ล่ะคะ
อ่า คันนี้จะเป็น เอ็กซ์ สี่ ยี่สิบ ดี M Sport ค่ะ
ได้ข่าวว่ารุ่นนี้ขายไปแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่เพิ่งขายไปสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ
แสดงว่าคันนี้ก็ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะ
คันนี้มีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
อ่าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ Premium Selection Car ค่ะ ซึ่งไมล์ run ไปแค่ แปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยราคาพิเศษมาก
ค่ะ ค่ะ
ราคาเพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะจากราคา
จาก
สี่ล้านหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นรถผู้บริหารไมล์น้อยนั่นเองแล้วก็ราคายังพิเศษด้วย
ใช่
อย่างที่โปบอกไปนะคะว่าข้อเสนอก็พิเศษเช่นเดียวกันสำหรับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งานนี้เลยโดยเฉพาะนะคะ เพราะบอกว่าเป็นข้อเสนอเดียวกันกับงาน motorshow
ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือ
ก็คือดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด หกสิบ งวดค่ะ หรือลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลย
โอ้โห ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ฝ่ายขายของเรานั่นเอง
ใช
ห่รือว่าติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมของเราก็ได้นะคะ
ค่ะ
ที่ BMW German Auto ค่ะ ถึง สาม สาขาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนา สาขาแจ้งวัฒนะ และก็สาขาพัทยานั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณจะได้ข้อเสนอเดียวกันกับงาน motorshow อีกด้วย
ใช
ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
่
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย